ตัวนี้จะเป็นแบบจับปาดชามหรีดสี่วาล์วแล้วก็ พี ซี เอ็กซ์ แล้วก็ เอ็น แม็กซ์ นะครับ ปาดชามนอกชามในนะครับ ใช้กับเครื่องกลึงนะครับ ชุดนี้นะครับ แบบตัวนี้จับแบบปาดชามจะปาดหน้าชามได้เต็มหน้านะครับ นะครับ จะเดินทางวันนี้นะครับของลูกค้าจังหวัดกทม เขตบางนาใต้นะครับเขตบางนาใต้จะเดินทางวันนี้อันนี้รอหลายวันเลยครับ นะครับของจากทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่าง ที บี อาร์ Racing Tool ครับส่วนช่องทางการติดต่อทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่าง ตามนี้แล้วครับเครื่องพวกเครื่องมือพิเศษต่างๆที่ใช้ซ่อมรถยนต์รถจักรยานจักรยานยนต์ พวก อุปกรณ์เครื่องกลึงสอบถามทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่างได้เลยครับขอบคุณครับลูกพี่